โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟ The HulkZ อีกแล้วนะครับ เซิร์ฟ The Hulk รอบนี้ก็ลั่นเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไม่ได้ใส่ไฮไลท์นะ ให้ไปหาดูเอาเองนะครับ เราจะมีช็อตลั่นๆอยู่แบบตามทุกเม็ด ไม่รู้เลย <laughs> โอเค พูดอะไรครับเนี่ย งงไปหมดแล้วมาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ รายละเอียดเซิร์ฟเนาะ ก็ตอนนี้นะครับ The Hulk ยัง <coughs> ไม่มีอะไรอัปเดตมากนะครับ ก็จะมีเป็นกิจกรรมแชร์ 5 กลุ่มนะครับ รับฟรีทันทีตัวละครถาวรกับยศฮักแดง 3 วัน แล้วก็กล่องแชร์อีกจำนวน 10 กล่องนะครับ ส่วนโปรโมชั่นก็เป็นเติม 50 ได้เป็นชินจัง 1 เซตนะครับ GC 200,000 กล่องสุ่ม 50 อีก 5 กล่องนะครับ ขยับไปอีกทีจะเป็นเซตพันเลยนะครับ นี่นะพันเป็นเซตฉีดน้ำนะครับ นี่นะ Summer LP 1 เซต กล่องสุ่มตัวอ๋อไม่ใช่กล่องสุ่ม กล่องสุ่ม roleplay 20 กล่อง ตัวละครพันอีก 1 ตัว ชื่อสี ชื่อไทย 12 สิทธิ์นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับเติมพันนะครับ เซตในกล่อง 50 มีอะไรบ้างก็จะมีเป็นเซตชินจัง เซตซัมเมอร์ แล้วก็เซตลาวานะครับ นี่นะ ตามภาพเลยนะครับ โอเค Special Pro เติมเงินยอดเดียว 2,000 ก็เหมือนเดิมครับ มีตัวละครที่โหดมากกว่าเดิม 3 เท่าจากเดิมนะครับ ตัว 2,000 แล้วก็เซต 2,000 นั่นเองนะครับ หัวตัวเกาะกระเป๋าปืน ครบ <coughs> เรียบร้อย รายละเอียดเอาประมาณนี้ก่อนนะครับเซิร์ฟ The Hulk นะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมดูในกลุ่มได้เลยนะครับ ลิงก์กลุ่มอยู่ใต้คลิปเนาะ โอเค แล้วไปกันแบบไวๆนะครับ รอบนี้ไปดูในเกมกันดีกว่า <laughs> ทุกคน <laughs> มาครับ รออะไรกันก็ไม่รู้ อุ้ยเหี้ย โอ้ แม่เอ้ย จะ happy หน่อยไม่ได้เลยนะ เกือบแตก เอาเลย พี่ว่า น่าไม่โหดนะวันนี้ ใช่หรือเปล่าวะ โอเค ไปก่อนเลย ของกากเราไม่เก็บ
อย่าทำแบบนี้เลยแบบนี้เลย
โอเค เห็นละ เป้าหมาย เสือไทเกอร์ ขออนุญาตเร่งเครื่อง
แล้วหัว มึงพูดหาแม่มึงอะไร
โอ้ย เยอะจังวะ โหทุกเม็ดนะ เอาแตก มาดิทุกเม็ด ตายอีกหนึ่งครับ เอาว่าไงเสือ ว่าไง เฮ้ย มืดนะน่ะ เสือมืดนะครับ คนท้ายล่วงสองสยองไปดิ
เฮ้ยไม่ รู้ว่าเนจะเลข22อ่ะรู้เนจะเลข
เนเลข4เลข4
<coughs> โอ้ยเฮียวาเลนไทน์ เอ้าวาเลนไทน์แตก โอ้ยเฮีย โอ้ยเฮ้ยโดนโลบัก โอ้ยเยอะจัด เยอะเกิน
มีกระเป๋าวาเลนไทน์
ยังไม่ตีนะ ฟื้นฟูหลังสงกรานต์ฟื้นฟูเล่นคนเดียวได้
ฮัลโหลมีตัว
คนเดียวได้ครับตอนนี้ ไม่อยากพึ่งพาใคร <laughs> หรือมันอยากพึ่งพาเราวะ
มีกระเป๋าวาเลนไทน์หาแลกปืน
โอ้ยมา
ข้างหลัง
เด็กๆมันอยากพึ่งพาเรานะครับเราก็
มีกระเป๋า
พาหน่อยแล้วกันมา แต่ผมไม่อยากพึ่งพาใครดิ
มีปืนพันหาแลกตัวพัน
เนี่ย โอ้ย
มีปืนพัน
ดูดิ เอาจะแตกนะ เอาแตก
มีปืนพันหาแลกตัวพัน
เฮีย เอา ไอ้เหี้ยอนุบิแตก
ตัวพัน
บอกแล้วไม่อยากพึ่งพาใครโอ้โหเรียบร้อยกูได้ครบด้วยเอ้า เป็นเรื่องเลยครับกูบอกแล้วไม่อยากพึ่งพาใคร
มีปืนพันหาแลกตัวพันครับ
เฮียอนุบิแตก โอ้โหเรียบร้อยครับ 7-2โดนกูแล้วล่ะ โดนกูแล้วล่ะ 7-2 สยองเลย เอ้ย
ไม่เชื่อ
เอาแตก ทุกเม็ด ทุกเม็ดเลยโอ้
หัวพันหาแลกตัวหัวพันหาแลกตัวหัวพันหาแลกตัว
โอ้ยเฮ้ย โอ้ว่าไงน้อง
ฮัลโหลมีของหาแลกปืนวาเลนไทน์
โอ้ย พันใหม่
วาเลนไทน์แลกปืนครับตัวเก่ากระเป๋าวาเลนไทน์
แต่หนูบิดล่วงอะดิน้อง เห็นหรือยัง
กระเป๋าวาเลนไทน์แลกปืน
พี่ยิงล่วงไปเลยอะ
ดูครับดูครับ
อนูบิสแม่งหลับอะครับ
คนเดิมเนาะ
<coughs> แล้วเรา ฟอร์มเราค่อนข้างโอเคละมากูยิงทุกเมชแล้วมาเสร็จกูอีก
มีกระเป๋าเสือให้ผมนะพี่กระเป๋า
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดทางเทคนิค กูเล่นต่อเลย
มี
กูเล่นต่อได้ยาวๆเฮ้ย
ตัวพันมีปืนพันหาแลกตัวพัน
โหไหลเป็นน้ำ กูไหลเป็นน้ำ <laughs>
มีแบบมีพี่เลสุดหล่อ
ครับคนเก่งเอาเลยครับเก่งสุดอยู่แล้วเองมันเก่งที่สุด เก่งที่สุดแต่อีกหนึ่งครับ
พี่เนสุดคมแต่แพ้น้อง
ชิบหายละล่าสุดให้เราตาย
7K หรือเปล่าเนี่ยคนที่ 7K ใช่พี่เน
อืม
7K พี่เน 7K ถ้าพี่ไม่เนเดี๋ยวพี่จะเยน้องโหเจอเรื่องหวานเจี๊ยบ แดกแดกแล้ว พ่อมาพ่อมาพ่อมา
อันนั้นพี่เกนะพี่เก
บอก
มัวเสร็จลากกันเองต่อ ใจน้อง
เพื่อนไม่ได้มาถึง เออไงก็ไม่ได้มาถึงมึงเพื่อนกูบอกอีก
คนไทยมีอะไรค่อยๆเคลียร์กันวะเราต่อดิ โอ้กูไม่น่าตีเลยไม่มีคนบวกแล้วมั้งเนี่ย ไม่มีใครไหวด้วยพันใบแตก เอ้ยอนุบิส อนุบิสอนุบิสอยู่ไหนอะ โอ้เชี่ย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  อนุบิสแม่งซัดเราเกือบล่วงครับ
มีอนุวิทย์ขาย500
เอ้ยวาเลนไทน์ วาเลนไทน์ วาเลนไทน์ ตายหนึ่งวาเลนไทน์ตายหนึ่ง เห็นไหม ตายวาเลนไทน์ตาย โอ้ยอนุบิส อะไรวะ ยิงเจ็บจังวะเฮ้ย
มีตัว2,000แรกของมีหัว2,000แรกตัว2,000
ให้มันครับ ไปก่อนตอนนี้อนุบิสแม่งหาย กูอิ่มด้วยโอ้ย โอ้72
ตรงนี้แม่เรียกกินข้าว
ถือว่าอิ่ม
ได้ไงอ่ะ
โคตรอิ่มโคตรเอา
รอกูแป๊บแม่
เราจัดต่อเลย มันๆครับเพิ่ม
มีหัวพันตัวพันอะไรตัวพัน
เอ้ยเอาอนุบิส อนุบิช อนุบิช กูไปก่อน ตาย อันไม่แตก
ชีวิตกูแม่งเยอะกว่า ABS อีกเลยอ่ะ
กูสนได้อนุบิสเนี่ยตอนเนี้ย
แรกหัวพันนะครับ มีตัวพันแรกหัวพันโดดอยู่
ทำการใหญ่ใจต้องนิ่งไว้ โอ้เจอละ
อยู่ไหนวะ
เจอแล้วครับ
มึงเรียกเรียกฟาตูล่ามาวะ
พี่เนมาแล้วนะ
โอ้ยเยอะอนุบิสทำกูมืด
เดียวไหม
ร้องได้ครับเพื่อน
กูวินเดินแล้วกูทอดไม้
โอ้ย
โอ้เสืออนุบิสอะไรเต็มไปหมดเลย
เป่าพันอะไรเป่าพันอะไร
โคตรเยอะครับ
แล้วกูหมุนใหญ่
ไอสัตว์กูเห็นอนุบิสละ
กูเห็นให้แล้วพี่กำลังใจอ่ะ
เอาเสือแตก อนุบิสเจ็บ
หันหน้าทีที่คอมจะระเบิดเว้ย
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยยิงกูหน่อยดิ
เรายิงอย่างเงี้ยนะ ไอสัตว์กูได้ครบด้วย มาดิ ใครเอา ไอสัตว์ จุดแม่เกือบตายเกือบตายเกือบตาย <laughs> ไปก่อนไปก่อนโหผมยิงอย่างนั้นละล่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ได้เป่า คุยเอ้ย ไอสัตว์ เอ้า โอ้ไม่ได้ตัวด้วยโอ้โห อ้าว ไม่เป็นไรไอ้เหี้ย กูยิงโหดจริงด้วยช็อตเมื่อกี้ช่างมัน ก็ถือว่าได้อยู่อีกอะ กูจัดแบบให้ทุกเม้งจริงว่ะช็อตเมื่อกี้ ไปทำไฮไลท์ได้เลย แล้วใครก็เตะว้าโอเค ดูผิด sorry เอ้ยกูใส่กระเป๋าเสือนี่ว่ะ ไม่แรงไม่แรงไม่เอา เดี๋ยวจะไม่มีแรงเดินเอามา เจ็บนะ
มีคนอยากดิ้นไหนเฮีย40 คน
อุ้ยโอ้โหเฮ้ย ลั่นไป
คนเยอะพี่หลอดจะไม่เจ็บ
เราก็ลั่นไป
ไม่มีหมดตัว
อะไรวะ แม่งรวบเรา
ก็ของไม่มี
แม่งเล่นรวบครับ
ก็จะระเบิด
ฮ่าฮ่า เอามาดิเสือ มาดิครับเสือ เจ็บเจ็บสัตว์อะ อย่าไปเข้า อย่าไปเข้า safe กูบอกอย่าไปเข้า safe โอ้ยวัยรุ่นได้อนุบิส เดี๋ยว ไอนานุบิสแม่งทำพิษเราจับนะครับ ขออนุญาตรวบอีกเซต กูรวบอนุบิสอีกเซตได้นี่คือ happy life ละชีวิตที่ดี เดินเกมง่ายสบายไหลลื่นครับบอกเลย happy เอ้ย เสือ แล้วอนุบิสมันอยู่ไหนวะ เอ้ยเสือ
พี่ก็ไม่มีเหมือนกัน
เจ็บแล้วน้อง
เอาพ่อไงควาย
เฮ้ยคนไทยเหมือนกัน
<coughs> มาดิ
พม่าวะ
อยู่ไหนเนาะจะรวบกันอย่างเดียวเลยเหรอโอ้โหกูตกเลย เฮ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยเสืออนุบิสกี่ตัววะน่ะ ไปก่อน เอาดิอนุบิสกูเจอละ <coughs> เจอแล้วหนึ่งตัว โหไม่ได้เยอะเกิน แตกหนึ่ง แตกหนึ่งแตกหนึ่ง เอาดิ อนุบิสเนี่ย โอ้ อนุบิสเสือเหี้ยอะไรเต็มไปหมดโอ้โหโอ้ย เยอะปะ
เดี๋ยวนะที่14ไปไหน
โอ้ย เอาเสือมากู้ครับ
ย้อนวันวานในวันที่กูไม่มี ทุกคนพูดได้แต่พวกคนพูดไม่ดี ตั้งใจเรียนใครๆก็
สงกรานต์ที่เนเปล่ามึงโดนแบนหรอก
ตีมาตีมาอะไรนะ
ไอ้เหี้ยเขาแอดมินไม่ใช่เขาพี่เดย์เปล่าไอ้เหี้ย
การที่เนอะ
เอาเสือมากู้
พี่เดย์ป่าวะ
หาสี่เล่นพัน
มีการขึ้นไปเล่นด้วยเลยเนี่ย
หัวพัน
เดี๋ยวพี่เดย์
สามารถ
เออพี่เดย์เปล่า
เอาดิ มาดิ มาดิมา
เออ
ไม่ถึกกว่าก็ต้องวัดเลย อะไรเยอะด้วยเนี่ย เอ้าเสือระเบิด
ใช่เหรอครับพี่ไม่ได้ใช่โดนแบน
เออเก็บตั้งนานกูได้ปืนเปล่าไอ้เหี้ย
มาแล้วพี่เนเขาใส่โซโล่
พี่เดย์เปล่าวะพี่เดย์กูจะได้ขึ้นด้วย
กูเพื่อน
ขอปืนได้ไหม
ขอได้ไอ้กูมีกูขาดปืน
โอ้โหกูยิงทุกเม็ดเลยนี่
กูยิงทุกเม็ดเลย
คอมใครไม่แหลกบ้างอ่ะคอมผมเอฟเอวิ่งแรงอ่ะแหลกพี่แหลกคอมผมวิ่งแค่ 10% เองมันแรงไหม
กูวิ่งแค่10 20เองตอนนี้วิ่งแค่20
เดี๋ยวเล่นผม
โอ้ยเหี้ย
300 ขีดอ่ะ
หัวพันหาได้ตัวพันหัวพันหาได้ตัวพันหัวพันหาได้ตัวพัน
FPS ลาว
เรียนลาวเฉยคอมลาววันเรา
ไม่ได้ว่ะทุกคน
สงกรานต์นี่พี่เนเปล่าวะถ้าไม่ใช่พี่เนจะได้ขึ้นไปเล่นเนี่ย
พี่ก็พูดอยู่นั่นแหละพี่
ไม่ใช่
ได้ยินได้ไหมพี่
พี่เนเขาชื่อ JUNN อ่ะรหัสอาสนะ
ตีมาดิเหรอ
ใช่พี่เนเหรอ
แพ้แม่งทุกคนอ่ะ ไอ้เหี้ยอ่านช่างแม่งกันไป
อนุบิดมันสอง
โดนแบนก็โดนไอ้สัตว์
แต่ผมไม่รู้อ่ะ
กูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ยิงกูดิ
นั่นแหละมึงก็เล่นคนอื่นดี
กูไปที่เดิมต่อแหละ
แต่ไม่น่าหรอกมั้ง ถึงเราตี้ผิดไปเขาก็ไม่ว่าหรอกเขาไม่รู้เราไม่รู้อ่ะ
กูขึ้นปุ๊บมันเดินตามหลังปั๊บเลย
โอ้อนุบิดสอง
มี
ตายไปดิ
มึงมีจริงปะเนี่ย
เฮ้ยเฮียงานหยาบ ไม่น่าไหวนะครับ ต้องซัด ต้องซัด
โหลสงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์ นี่เรียกสงกรานต์แรกเลย
ต้องซัดต้องสู้อ่ะทุกคน เอากู กูเอากูเลย
เล่นเหรอ
คนยิงพี่ก้องตายกูดีใจนะคนเนี้ย ยิงพี่ก้องตายกูดีใจนะกูได้สองอันละ โอ้ยเห็นอย่างนี้ใครจะเล่นไปก่อนเลย
กูแหลกเลย
แหลกเลยเป็นเดือด เดิมแล้วไม่ไหวแหลกเหี้ย
มาดิ ตายหนุ่มพี่แตก มาดิ เอาเปล่า มาดิมึงสองอ่ะ เอาดิ กลัวอะไรอ่ะ
นั่นแหละกูเลยไม่รู้เลย
กลัวอะไรครับ
ว่าน่าจะพี่เนว่ะ
วัยรุ่น
ไม่
ไม่พี่เนเขาเบอร์ไอ้นี่พี่เบอร์ตองอ่ะ
นัมเบอร์โฟนอ่ะ
สาม
ถ้าไม่ใช่พี่เนนะเว้ยเลยไอ้เหี้ย
ได้
เขาปวดมาเลย พี่เนเบอร์สามพี่เนเบอร์ต้องเบอร์ต้องเขาจะ
โอเค ได้เป่า
พี่เนเขาได้เซ็ต
โอเคน่าครบเสร็จแล้วรอบที่แล้วเราได้ตัวใช่ปะ
เชียช่างแม่งกันเล่นเล่นเล่นเลย
ก็ไม่รู้ใครก็ไม่รู้
ขึ้นยาง
หาตี้ครับหา
ล่า
เล่นมาเล่นพัน
โอ้
บอกนี่พี่คนทำคลิปเนี่ยพี่เอามันนี่ไปเล่นเลยมันนี่
ควยขาดหัว
มันนี่ขาว
ไม่ครบเสร็จเลยทุกคนทำผิด
เอามันนี่ดำไปเล่น
เล่นมันนี่ขาวแล้วได้พี่งั้นอ่ะพี่เล่น
แต่สวนแตกไปหนึ่งแล้วมาเดี๋ย
ตอนผมมีมันนี่นะเว้ยมันนี่วงผมสีแดงอ่ะมันนี่ร้อยแดงร้อยอ่ะ
ลั่นอะไรวะ
ต่อเลย
แดง
ตายพี่ อะไรกูยิง ไม่แจกไม่ตายเหรอ
ไม่แตกไม่ตายไม่กระจายไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
โอ๊ยมันหนักกู
ไม่แตกไม่ตายตายตาย
เก็บเกมจ้องไว้ก่อนเลย ตัวยิง ตายตัวแรกกูดีใจแล้วเนี่ย
โอ้กูวินแล้วแล้วตายแห้ง ไปจะแม่งวัดเป้าไม่ต้องเอาหรอกกูตะโกนเอง
The no in the war มูสมูสมูส
2 วันมึงเลย2 วันโอ้ยแบบ
กูเห็นนะจ๊ะ
นี่มา นักฟุต
อย่าเปิดผมนะครับผมกลัว
เนี่ยมันเล่นสองตัวมันเล่นล้อรวบเนี่ย
กูหลงมาดงตีน
จะเป็นเวล้อรวบอย่างเดียวเลยอะเราอะ เอาไปสองกูหนึ่ง
สองอันพวกกันรุ่นใหญ่
อันเนี้ยมาดิ มาดิเฮีย เฮียเอ้ย อันนี้เนี่ยโอ้ กูมืดเลย
อุ้ยเหี้ยหนักไอ้เหี้ยสองตัว
ไม่ไหวครับไม่งานอนูบิสสอง
ไม่ได้แหละกลัว กูแหลก
อนูบิสสองแล้วรั่วเลย
มองไม่แหลกเลย
โอ้โหเฮียดูดิรั่วเลย เลือดกูรั่ว
กระตุกไอ้เหี้ย
เพราะผมยังแรงอ่ะมันมีจุดขาวๆตรงหน้าจอตอนนั้น
ไว้หน้าหยี
เฮ้ยโง่พี่
ตายมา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 ตายตอนแรกวันตายบัลลัง
ไอ้สัตว์ลงโทษก่อนกู
ชาละวันคนเท่
ไม่ไหวจ้า
อะไรนี่เล่นอย่างนี้คืออะไรนี่โอ้ย
ได้ได้เลยโยโยโยจ้ะ
ไม่ไหวเลย
นี่คือพวกคนทำคลิปเหรอ
อย่างลั่น
ตายเลยแม่
เงาทุกทางเลยไงเนี่ยเฮ้ย
ก็ยังหนักรออย่าง
ฮัลโหลน้องน้องน้องโหลโหลตาม
ตายเลย
วัยรุ่นแบบกูก็ปวดหัวดิ
ตาย
กูคนเดียว <laughs> เย็ดมาก
ลูกซองไอ้เหี้ยควยแม่งขาดเลยกูลบเหี้ย คอมกูจะระเบิดเลยเฟซบุ๊กเก็บ
เฮ้ยจะระเบิดแล้วเดี๋ยวมันตีแล้วเบิดอะไรระเบิดอะไร เบิดอะไร
โอ้
บอกกัน
ดูดิดูดิเฮ้ยอะไรไม่เอาอย่างงี้ดิ
อุ้ยอุ้ยอยาก วินเทอร์
เยอะ เยอะไป เสร็จแม่งก็ถึก ปอกกว่านี้ก็หรอกไอ้เหี้ยเผลอๆผมก็ตายอีก โหไม่ได้ ไม่ได้
I see you
ไป กาลอมตินสอ
ไอ้เหี้ย เอามาดิ โอ
ไม่
้
เล
วันแล้วมันไม่ไหวอ่ะ ต้องยิงมันแบบงานก๊อตงานระดับพระเจ้าอย่างเดียว
มีตัวเลิฟมาแรกปะ
กูไม่ได้พระเจ้าทุกรอบด้วยไอสัตว์เห็นไหม
หัว ไม่ผมไม่มีหัว
ตีเราไม่มีช่วย
ฉันไม่เคยเข้าใจ
มีตัวเลิฟมาแลกหัวครับ
งานหยาบจัดทุกคน
มีตัวเลิฟมาแลกหัวครับ
ซัดไปหนึ่งแม่งก็มีอีก
ตัววาเลนไทน์แลกหัววาเลนไทน์ครับ
หายไปแล้วพี่เขา
ตัววาเลนไทน์
มวยหัวคุย
กูต้องจัดงานโหดงานตึงให้มันตลอดเลยหรือไงเนี่ยเฮ้ย
ตัววาเลนไทน์แลก
คาบอน
ต้องมีงานสบายแล้วนะตอนเนี้ย งานสบายแบบหลุดมาหนึ่งหนึ่งกับเราอ่ะมีปะ
ตัววาเลนไทน์แลกหัว
ได้ปะ
อีดูน
ตัววาเลนไทน์แลกหัวครับ
ผมก็จะรวบเขาเขาก็จะรวบผมไอ้เหี้ย
อีดูนทองต่อ
มันยากตรงนี้แหละ
สวนกลับ
ตัววาเลนไทน์แลกหัวครับตัววาเลนไทน์แลกหัว
มันเยอะแล้วมันจะรวบมันจ้องจะรวบ <coughs> อันตราย
ฮัลโหล
วันท้ายหนึ่งอนุบิสสอง
ฮัลโหลครับมีใครเล่นคำพูดกับผมไหมพี่
กูต้องตีเหรอ
คำพูดกับผมหน่อย
หรือไง
เฮ้ยไม่ใครก็ได้ใครก็ได้เล่นคำพูดกับผมหน่อย อีดูทองต่อ
ตัววาเลนไทน์แลกหัว
พอแล้วนำมาดิมาไอ้สัตว์มันแต่กูเด็ก ไม่เอาไม่ใช่ฉันฮะ
ตัววาเลนไทน์แลกหัว
เฮ้ย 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 อะไรกูเฮ้ย
ตัววาเลนไทน์แลกหัว ตัววาเลนไทน์แลกหัว
ตามมาตัวเลย ไม่โดนสิ เก็บของอยู่
ตัววาเลนไทน์แลกหัว ตัววาเลนไทน์แลกหัวครับตัววาเลนไทน์แลกหัว ตัววาเลนไทน์แลกหัว
แลกหมันนะ
มึงเลือก
มีเป่า2,000ได้ของครับมีเป่า2,000ได้ของ
โอ้ยกูไม่ไหวไม่ไหว
ตัววาเลนไทน์แลกหัวครับ
ไม่เอา สองตัวกูไม่เอา งานหยาบ
พี่ก้องนี่พี่ก้อง
มีตัววาเลนไทน์แลกหัวครับมีตัววาเลนไทน์แลกหัว
ไอ้2,000นี่หิวนะซิมบับเว
10333ตีมาดิ
ตัววาเลนไทน์แลกหัวครับ
เยี่ยมผักผิดว่า
มาดิ
เรื่องเขา รักเหล่าที่เราไก่
<laughs> โอ้ยเฮียกูเกือบวัดมั่ว แม่งกวนตีน วันไหนแตกแล้วมาดิ
หาได้1,000ไม่มีครับ
ทุกเม็ดโอ้ยโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ส่วนทุกเม็ดขนาดนี้แม่ง ยังจะรอด
มีเต่าเลิฟ
แต่เราก็ยังรอดอยู่เหมือนกันมาดิ
มีเต่าแลกหัวมีเต่าแลกหัว
กูเอามันได้ก็มีงอมเหมือนกันแหละมาดิ มาดิ สองก็บอกกูไปนะ
แลกหัวครับมีเต่าแลกหัว
ผมแม่งดักอีก
เต่าวาเลนไทน์
เฮ้ย อย่าทำงี้อ่ะ เกินไป
20 คนทำไมเห็นเป็นคนในเซิร์ฟ20 คน
เอาแต่พอประมาณ
เก๋ตอนนี้นี่นาทีเตตูตะกาเตเลโอไม่ต้องโลก
เฮียแม่งใช้งบประมาณคุ้มค่าว่ะ เอาทุกทางจริง เฮียแล้วกูแหลกเลย FPS drop <coughs> FPS drop ความคิดก็เริ่ม drop สู้ไงดีน่ะ
ขอโทษครับพี่ แล้วครับพี่ผมกลัวแล้วพี่
มาแล้วกูเข้ามาใหม่แล้ว กูหลุด กูเก็บคอมมาแล้ว
คมคมคม
มึงบอก
ตายหนึ่ง
บอกสงกรานต์อ่ะ
ตายสัตว์มาดิเย็ดแม่นกกูสวน พอครับ พอ <laughs> เจอกูทุกเม็ดดิ
สาม
เฮีย
มึงบอก สงกรานต์อ่ะที่
เฮียเล่นแบบเต็มงบประมาณเต็มรัฐบาลเกิน
หัวที่อ่ะ
สองตัวมึงเล่นงี้
ใครมีหัวรวมกันบ้างใครมีหัวรวม
มาดิหรือยังไง เหลือตัวเดียวแล้วนี่
ใครเอาจะแลกอะไรจะแลกอะไร
ต่อเปล่า
มีตัวของหัว
ไม่ต่อเดี๋ยวพอ เฟี้ยวแล้วเฟี้ยวมาทางคลิปละ
ใครมีหัววาเลนไทน์แลก
เฟี้ยวมากไปก็ไม่ดี ถึงเวลาต้องกดหยุดปิดคลิป
ใครมีหัววาเลนไทน์แลกมาครับ
ต่อเปล่า ลั่นเปล่าลั่นอีกเปล่า ลั่นรวบอีกเปล่า
พี่เนสวัสดีครับพี่เนสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับน้องพี่จะไปแล้วนะ ความบันเทิงน่าจะจบลง โอเคไปแล้วครับทุกคนประมาณนี้เจอกันครับ
I can see ว่าชีวิตกูเปลี่ยนไปจากในศูนย์ในบัญชีและตอนนี้มันเปลี่ยนไป Told you I'm the one มันไม่มีวันเปลี่ยนไปแต่คนบางคนมันก็เริ่มเปลี่ยนไป I'ma let you keep gone แต่กูไม่คิดหรอกมันไม่ยากมันก็จิ๊กซอว์และกูนั้นไม่ quit หรอก กูอยากจะเป็นคนกลางในตอนมึงนอน